เอาอะไร เอานิดเดียวเนี่ยไปนู่นเลย
บอกว่าลอกกันไป
พี่น้องมากนะครับ ไม่อยากจะพูดหรอกพูดมันพูดมาก
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม ชาวบ้านในพื้นที่หมู่ เก้า ตำบลหนองปรือ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี ยังคงปักหลักอย่างต่อเนื่อง กดดันให้ผู้ประกอบการที่นำผงยิปซั่มมาทิ้ง ส่งกลิ่นเหม็นและทำให้น้ำเริ่มเน่าเสีย ให้ออกมารับผิดชอบ ซึ่งจนป่านนี้ก็ยังไม่มีผู้ประกอบการออกมารับผิดชอบแต่อย่างใด โดยมีหน่วยงานของภาครัฐ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อม อุตสาหกรรมจังหวัด สาธารณสุข และปลัดอาวุโสอำเภอพนัสนิคม พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือ ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบ พร้อมกับชาวบ้านอีกหนึ่งรอบ โดยเจ้าของที่ให้เช่า ชื่อลุงโฮก อายุ เจ็ดสิบสอง ปี ก็ได้เดินทางมาในวันนี้ด้วย ทำให้เกือบปะทะกับทางชาวบ้าน เพราะว่ายังติดต่อกับผู้ประกอบการให้มารับผิดชอบไม่ได้ จนทำให้ชาวบ้านโกรธแค้น ที่ปล่อยให้ผู้ประกอบการนำผงยิปซั่มมาทิ้ง สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้าน ทั้งนี้ชาวบ้านได้กดดันหน่วยงานภาครัฐ ว่าจะต้องนำผงยิปซั่มที่ส่งกลิ่นเหม็นนี้ รีบเอาออกไปโดยเร็ว และจะทำข้อตกลงไม่เกิน เจ็ด วัน ต้องรีบขนออกไป ถ้าเกิน เจ็ด วันตามที่ตกลงกันไว้ เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลหนองปรือ ก็จะแจ้งความดำเนินคดีกับทางตำรวจสภ.พนัสนิคม ให้ดำเนินคดีตามพรบคุ้มครองสิ่งแวดล้อม กรณีนำสิ่งที่ไม่ได้รับอนุญาตมาทิ้ง
เอาอะไร
เอานิดเดียวเนี่ยไปนู่นเลย
ฝา
ไปสามกลับอ่ะ
ล้อมล้อม
เขาเขียนไหมสัญญาเช่าเพื่อเอา เออ
เหตุเกิดขึ้นส่วนการสอบสวนเนี่ยทางตำรวจก็จะประสานกับอุตสาหกรรมจังหวัดและกรมแรงงาน
ผมไปเจอร้องเรียนเนี่ยร้องเรียนแบบไม่มี
เข้าใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผม
ไปหาท่านรองเลยนะไปหาคนอื่นก็อาจจะไม่เข้าใจพอมาเห็นภาพ
ใช่ คุณมีพยานไหมยังมีคุณมาบุให้ผมผมไปหาที่ไหน ผมวิ่งกลับมาอีก
ขอเบอร์ท่านรองหน่อยไหมหรือ
โอ้ถูกใจค่ะ โอโอเคครับโอ้แหม่ขอบคุณพี่น้องมากนะครับ ไม่อยากจะพูดหรอกพูดมันพูดมาก ไอ้เรื่องยิงเนี่ยอย่ามาคุยกับผมดีกว่านะ ผมมันพอตัว
Red Fight Academy and Camp เปิดให้บริการทุกวันสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการออกกำลังกายโดยการชกมวย และอื่นๆอีกมากมาย ด้วยราคามิตรภาพ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Red Fight Academy